ประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรีประชุมสร้างเครือข่ายเพื่อพัฒนาแนวทางการประชาสัมพันธ์ในระดับพื้นที่ประจำปี 2568 เวลา 13:30 น.ที่ห้องประชุมเอราวัณชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี นายอนุทองดีประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานเปิดการประชุมสร้างเครือข่ายเพื่อพัฒนาแนวทางการประชาสัมพันธ์ในระดับพื้นที่ประจำปี 2568 พร้อมด้วย หัวหน้าส่วนราชการผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐและเครือข่ายสื่อมวลชนเข้าร่วมประชุมการประชุมสร้างเครือข่ายเพื่อพัฒนาแนวทางการประชาสัมพันธ์ในระดับพื้นที่ประจำปี 2568 ที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาภาค แผนพัฒนาจังหวัดและกลุ่มจังหวัด รวมถึงสร้างความเข้าใจและกำหนดแนวทางการขับเคลื่อนการดำเนินงานการประชาสัมพันธ์ในระดับพื้นที่ภายใต้แผนปฏิบัติการด้านการประชาสัมพันธ์แห่งชาติ พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 ซึ่งเน้นการสื่อสาร 5 ด้านสำคัญครอบคลุม 14 เรื่องหลัก 40 เรื่องย่อยได้แก่ ด้านเศรษฐกิจเพื่อสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจของประเทศ ด้านสังคมคุณภาพชีวิตทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้านความมั่นคง ด้านการบริหารงานภาครัฐ และด้านซอฟต์พาวเวอร์ รวมถึงมิติการสื่อสารนโยบายเร่งด่วน ในฐานะหน่วยงานด้านการประชาสัมพันธ์ของรัฐมีภารกิจในการประชาสัมพันธ์นโยบายและการดำเนินงานของรัฐเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจแก่ประชาชนในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีและขับเคลื่อนการสื่อสารภาครัฐเพื่อปลูกฝังค่านิยมและวัฒนธรรม รวมทั้งการสนับสนุนการสร้างและขยายเครือข่ายในลักษณะบูรณาการร่วมกัน ทั้งหน่วยงานภาครัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้การประชาสัมพันธ์ในภาพรวมของประเทศเป็นระบบและอยู่ในทิศทางเดียวกันสำหรับการประชุมในครั้งนี้เป็นประชุมชี้แจงประเด็นต่างๆในแต่ละด้าน เพื่อกำหนดทิศทางการจัดทำแผนปฏิบัติการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัดของจังหวัดกาญจนบุรีประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ซึ่งการประชุมในครั้งนี้ได้ขอความร่วมมือจากผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐ 20 กระทรวง และภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการสนับสนุนข้อมูลโครงการกิจกรรมที่สอดคล้องกับเรื่องสื่อสารที่สำคัญ หรือประเด็นสื่อสารสำคัญด้านต่างประเทศในด้านการประชาสัมพันธ์เพื่อให้สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดกาญจนบุรีรวบรวมจัดทำเป็นร่างแผนปฏิบัติการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัด จังหวัดกาญจนบุรีประจำปีงบประมาณ 2568 เสนอต่อคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัด จังหวัดกาญจนบุรีต่อไปเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีสามารถเข้าถึงและใช้ประโยชน์ในข้อมูลข่าวสารจากภาครัฐได้อย่างทั่วถึง